อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Knighthood กันอีกครั้งนะครับสำหรับตอนนี้ก็ถึงเรื่องราวของบทที่ เจ็ด แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ๊ขาโหดตอนนี้ พี่แข็งแกร่งขนาดไหนแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปที่ตัวเกมกันเลย อ่า เจ๊เขาตอนนี้ก็มีเลเวลที่ สิบหก แล้วนะครับ นั่งผิงไฟอยู่เหมือนเดิม รอการจัดการลงต่อสู้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูของสวมใส่ของเจ๊เขากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นอย่างไรเนาะ เมื่อมาที่หน้าตาของสวมใส่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเลเวล สิบหก นะ มีของฟ้าเล็กน้อยเนาะ โอเค เราไปดูผู้กล้ากันดีกว่านะครับ ผู้กล้าตอนนี้ก็เป็นแกล็กนะ ตัวยิงธนูและแถวหลังแล้วก็ตัวกลิมตัวน้ำแข็งนะ สำหรับกลิมก็ใช้ได้เลยนะครับ ไว้คอยแช่แข็งคู่ต่อสู้ โอเค เดี๋ยวเราไปที่เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า นี่ก็คือบอสของบทที่เจ็ดนะครับ เจ้าลอร์ดไฮการ์ดนะมันหนีจากเมือง มาหลบตรงที่สะพานนั่นเอง พี่ก็ไล่ล่ามันมาเรื่อยๆ โอเค น่าจะพร้อมสู้นะ โอเค เดี๋ยวเราก็เข้าไปกันเลย ไม่น่าจะยากเท่าไหร่เจ้าตัวนี้ มา นี่ เจ้าลอร์ดไฮการ์ดหนีมาตรงสะพาน โอเค รอบแรก เจ๊เขาลงมาแล้วนะครับ รอบแรกมันมีแค่ตัวเดียวนะ เราก็โจมตีเลย เออ เออ ปั๊บ โอเค มา มันฟาดกลับ สบายสบาย เลือดลดนิดเดียวเองนะ เออ เกาะลดนิดเดียว ยิงน้ำแข็งไปซะ โอเค แช่แข็งแล้วก็ตอดไปสิ สบายสบายอย่างนี้ โอ้ มันยังไม่นอนนะ แต่มันทำอะไรเราไม่ได้ เดี๋ยวต่อไปก็ตาเทิร์นเราเลย โอเค ไปนอนไปซะ เรียบร้อย โอเค มันก็ ถ้ามันมีถุงมือเลือดด้วยนะเนี่ย เหมือนจะเรียกลูกน้องหรือเปล่า โอเค น่าจะเข้าสู่รอบที่สองนะครับ ไปเลย ยิงธนูไปซะ แล้วก็ฟาด ฟาด กริม ยิงน้ำแข็ง แช่ไหม ไม่แช่นะ โอ้โห มันทุบด้วยถุงมือเลือด อือหือ อือหือ สี่ทีเลย ปล่อยสายฟ้าอะไรอะชาร์จสายฟ้าเหรอ ชาร์จเหรอ สี่ทีไปเลย โอเค โห มันใช้ถุงมือเลือด วันนี้ถ้าไม่ตายมันนี่ โอ้ อื้อหือ โดนพายุหมุนไป แล้วมันก็มาฟาดต่อ เจ้าหลอดไฮการ์ด ไปนอนได้แล้ว ได้เวลา นอนซะ โอเค นอนแล้วนะครับ รอบที่สอง น่าจะมีอีกรอบหนึ่ง มาฟื้นขึ้นมาเลย พร้อมบวกอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ๊ นี่มันชาร์จพลังขึ้นมารอบที่สามแล้ว มาเลยรอบที่สาม ไปเลย บวก แช่แข็งไหม ไม่แข็งนะ ยิงไป ปึ๊บ อื้อหือ ฟาดไปดี ฟาดไปดี โอเค ตาเขา แล้วเขา โอ้โห นี่มันทุบใช้ถุงมือเลือดทุบอย่างเดียวเลย แล้วก็ฟาดไม่ยั้ง ฟาด ฟาดใช้ค้อนทุบ ฟาดอีกทีนึง อ่ะ มา ท่าไม้ตายหรือเปล่า นั่นไง มันใช้ท่าไม้ตายนะครับ โอ้โห ปล่อยเพลิงมานะ มันก็มาทุบเราต่อด้วยถุงมือเลือด มันเพิ่มพลังชีวิตให้เขานะครับ เราก็ไปแช่แข็งไป แข็งนะ อย่างนี้ก็ฟาดสบายสบาย ชนะไหม ชนะไหม เรียบร้อย ชนะไปนะครับ โอเค เจ้าลอร์ดไฮการ์ดก็ล้มลงไปแล้ว แน่ แล้วจะยังไงต่อ โอ้ยอมแพ้นะ ก้มหัวยอมแพ้แล้ว รู้สึกผิดไปแล้วใช่ไหม โอเค เจ็บใจตัวเองที่แพ้ฉันหรือ ก็เป็นธรรมดานะ เพราะว่าฉันเก่ง นี่ เพราะฉันโหด เจ๊ขาโหด นี่ชนะแล้วนะครับ ได้ อี เอ็กซ์ พี มาพอสมควรเลยนะ โอเค ผู้กล้าก็มีเลเวลเพิ่มเล็กน้อย ได้ของรางวัล ก็จบไหม จบแล้วนะครับ เนื้อเรื่องของบทที่เจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รับของรางวัล อาวุธอะไรเนี่ย โอ้โห สี สีเทานะ โล่ สีเขียว โอเค นะครับ เป็นเกราะขา จบบทที่เจ็ดเรียบร้อยแล้ว มันก็ให้ติ๊กที่แผนที่เนาะ ข้ามพื้นที่ไปที่ถัดไป ก็จะมายังดินแดน My Friend นะ เอ่อ My Friend ก็คือเพื่อนของฉันใช่ไหม ข้ามสะพานมา โอเค เรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่การเดินทางของบทที่เจ็ดนะ ว่าจะต้องผ่านที่เมืองไหนบ้าง โอ้โห พื้นที่ตรงนี้เหมือนจะเป็นลุ่มแม่น้ำหรือเปล่า แม่น้ำไหลนี่คือเข้าสู่บทที่แปดแล้วนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยไปสำหรับการผจญภัยของเจ๊ขาโหดเนาะ รับของรางวัลได้คบเพลิง ในการลงถ้ำนะ ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการเดินทางของบทที่เจ็ดนะครับ ก็ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะสำหรับบอสของบทที่เจ็ด ตัวระดับนี้เลเวลสิบหกก็ผ่านได้แบบสบายๆเลยนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะมีกริมก็ได้นะ เพราะว่าไว้คอยแช่แข็งคู่ต่อสู้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นการผจญภัยของบทที่แปดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ